อ่าพ่อดูด้วยก็ได้เนาะเด็กอาจจะ ผู้ที่ที่เข้ามาหาหลวงพ่อนะครับ
ปิวา นังเกียวโห หิชยานสุทัสเร อาปะ โต สุปทา กินังกากินา นิกวเสย โห เอ อิจโย โห อิจยา ปะโต เต ปะทา
อันนี้เก็บผ้า ไทยสองครั้ง
โอเคได้แล้ว
สา
ในที่ต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาก็ดี
ญาติพี่น้อง
ทั้ง
ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อบรรพชาอุปสมบทเป็นสุข
ณบัดนี้ในพรหมจรรย์ และเพื่อประโยชน์แก่การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ของข้าพเจ้า
กราบ อ้าวยื่นมือยื่นมือขึ้นไปยื่นมือคู่แขน กราบ อ่าต่อไปจะให้ อ่า สาวเด้อ ครับถวายหลวงพ่อเลยครับ
ปริกุสมใด ได้โดยถูกต้องสมบูรณ์ ทำสมาธิดีๆแล้วก็ตั้งใจ ลาทางขมะทะเม พันเต ทิตะพัง สามินา ยาจามิเอ ปัปพัชชังสัพพะทุกขา นิสรณะ อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพะทุกขา นิสรณะ นิพพานะ มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ
รณทายะ ปัปปาเสถา มังคันเต สัพพทุกขา
สุดท้ายด้วย เท่านั้นก็อย่าลืมว่าไป คุณพ่อคุณยาย
การ บวช หรือการบรรพชา โดยวัตถุประสงค์ ในทางพระพุทธศาสนา ก็เพื่อที่จะ เป็นการกระจัดขจัดความ ทุกข์ หรือขจัดสาเหตุแห่งความทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรา ล้วนมีเหตุ ล้วนมีเหตุ เหตุแห่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าสมุทัย เป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุ ทีนี้เราต้องการถ้าเราต้องการความสุข นะขา โลมา เราพิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงของของสรรพสิ่ง มีผมเป็นต้นมี เนื้อหนังมังสังอะไรต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไป นี่เป็นอารมณ์กรรมฐานใดพุทธเจ้าจึงสอนให้เป็นให้เรานำไปพิจารณาอยู่เนืองๆอาจากนี้ไปก็ลุกขึ้นไปห่มผ้า สอง กับสาม สห ศีลานิ เทถะเมพันเต อหังพันเต ทางวันนะโมพร้อมกันนะชามิ ธัมมาโตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยัมปิธัมมัง
ถวายบาตรหน่อย จะได้ถวายบาตร ให้คุณโยมนะอาจจะโยมกราบ เมื่อกี้ พ่อนาค แขนก็ได้ถ้าเป็นโยมผู้หญิงก็วางที่ผ้านะถ้าเป็นโยมผู้ชายก็ให้คล้องแขนผ้า
กราบสอง กราบสาม อหังปันเต นิสยัง ยาจามิอหัมปิ เตระสะต้องคอก่อนแล้วก็สอดแขนซ้าย เยนะตถาคตาจิตเนนะอนุปตัมปัง
อมะพันธี
ได้รับการบรรพชาหวัง ให้กับเราท่านทั้งหลายด้วยกันทุกคนทุกท่าน
สาธุ จากต่อไปโยมก็มีน้ำก็เตรียม
กรวดน้ำอุทิศบุญนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปยะถาสัพพิติโยวิวัชชันโต สัพพทังภควัน อภิวาเท ธัมมังนามัสสามิ สัมนะมามิ
อิมานิ